ยืดซะหน่อย เติมพลัง แล้วก็ลุยกันเลย
โซนิกฉันชอบที่นายอยากสร้างความเปลี่ยนแปลงนะ
ฉันขับให้ไหม
แต่นายบ้าระห่ำ
ไม่ต้องห่วง จะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
แต่นายทำตัวเป็นแบทแมน
ฮีโร่น้ำเงิน โลโก้เอาไว้ก่อน
แต่ก็ยังเป็นแค่เด็ก เชื่อฉันวันหนึ่งโลกจะต้องพึ่งพาพลังของนาย แต่นายไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ถึงเวลาแล้วจะรู้เอง
ขนฉันลุกสู้เลย เดี๋ยวนะนายจำคำมาจากโอปราเหรอ เขากลับมาแล้ว
หมาป่ามีหนวดชุดใหม่แล้ว ฮ่า ตอนที่ฉันไม่อยู่ ฉันได้ค้นพบแหล่งที่มาของพลังมหาศาล
ฟังดูยิ่งใหญ่
ฉันคิดถึงเรื่องนี้มาหลายปีแล้ว จาก Paramount Pictures
หวังว่าจะไม่สายเกินไป
โทษทีนะ นายเป็นใคร
ฉันชื่อเทลส์
โอเค เราจะทำกันแบบนี้ ขั้นแรก แย่มันเล่นเล่น ขั้นสอง ฉันก็ยังคิดไม่ออก
ก่อนนั่นนะ
ว้าว ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น
ปี 2022
การพยากรณ์แนวโน้มที่จะได้ผจญภัยในวันนี้อยู่ที่ 100%
โซนิก
คืนกลับไปให้ผู้ทรง ยอมรับซะ แกไม่มีวันได้พลังฉันไปหรอก
ฉันดูเหมือนต้องการพลังแกหรือไง
ฉันนี่ เสียมารยาทจริงๆ โซนิกพบกับนัคเคิล Sonic the Hedgehog 2